Ghost of Tsushima นับเป็นหนึ่งเกมที่ผมเฝ้ารอคอยนับตั้งแต่ลงให้กับ PlayStation ผมก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่เกมนี้มันจะลง พี ซี สักที บัดนี้ตัวเกมไม่ได้ลง พี ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้สัมผัสและเล่นมันเป็นที่เรียบร้อย และในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึงโหมดโหมดหนึ่งเป็นโหมดเสริมที่แถมมากับตัวเกมหลัก ว่ามันคุ้มค่าที่จะลองเล่นไหมในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ลงให้กับ พี ซี ในขณะที่ผมนั่งทำคลิปนี้อยู่นั้น ทาง PlayStation ก็ได้เปิดตัว Ghost of Tsushima ภาคใหม่ที่ชื่อว่า Ghost of Yotei ในงาน State of Play ตัวอย่างมันดูดีมากเลยทีเดียว ไหนๆก็ไหนๆแล้วภาคใหม่ก็จะมาแล้วและวางจำหน่ายในปีหน้าอีกด้วย ในระหว่างรอนี้ผมขอมาพูดถึงโหมดโหมดหนึ่งของภาคแรกสักหน่อย เอาไว้เล่นรอระหว่างภาคใหม่จะมาแล้วกันนะ นี่ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนแล้วที่ Ghost of Tsushima ได้วางจำหน่ายบน พี ซี และผมที่ได้เล่นและผมก็รู้สึกเต็มอิ่มไปกับมัน และเซอร์ไพรส์ไปกับคุณภาพเกมอย่างมาก มันเป็นเกม Open World ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่มันก็ยังคงมีองค์ประกอบความเป็น Open World เหมือนเกมอื่นๆ แต่กับ Ghost of Tsushima นั้น มันเป็นเกมที่มีฉากธรรมชาติที่งดงาม การต่อสู้ที่สนุกและการพัฒนาตัวละครที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้เกมอื่น และเนื้อเรื่องในบางช่วงยังติดตรึงใจผมอยู่เลย หลังจากที่ผมได้เล่นจบไปแล้ว มันทำให้เกมนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเกมซามูไรที่ดีที่สุดสำหรับผมเลย เอาละครับ ผมก็พูดมาเยอะแล้ว มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า และในเมื่อเกมมีโหมด single player ที่เจ๋งอยู่แล้ว ทางผู้สร้างเขาก็ได้ปล่อยโหมดผู้เล่นหลายคนตามออกมา ที่เรียกว่า Legends ให้ฟรี และเวอร์ชัน พี ซี ก็ได้โหมดนี้มาด้วยเช่นกัน และแน่นอนตั้งแต่เกมนี้ประกาศลง พี ซี ผมก็ได้แต่รออย่างใจจดใจจ่อ ถึงกับส่งตัวอย่างเกมไปชวนเพื่อนๆพี่ๆมาเลยทีเดียว หาตี้รออย่างการเล่นโหมด Multiplayer ของ Call of Duty ซึ่งก็ชวนมาได้ สาม คนพอดีที่ว่าจะซื้อและมาเล่นโหมด Legend กันหลังเล่นเนื้อเรื่องจบ หรือไม่จบก็แล้วแต่ มาถึงในวันที่เกมปลดล็อกให้เล่นครับ คนอื่นเขาก็เข้าเนื้อเรื่องเล่นกัน ส่วนพวกผมนั้นลองโหมด Legend กันก่อนเลย จะรออะไรอยู่ล่ะครับ
เหรอ ก็เอาจริงๆว่าตรงเนี้ยกูโคตรหวาดเสียวที่สุดละ
เฮ้ยเราโดดกันเซียนแล้วจะกลัวอะไรกัน
เก็บธาตุมาเล่นๆ
ไอไอไอตอนลงอะไม่เท่าไหร่หรอกไอตอนขึ้นนี่
นั่นไงโดดเซียนโดดเซียน เลือดหายไปครึ่งหนึ่ง
ไปแล้วเหรอ
และทุกๆคนเคยเล่นเกมที่มีระบบ stealth หรือลอบเร้นไหมครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างซีรีส์ Assassin's Creed หรือ Splinter Cell มันมีระบบลอบเร้นที่เจ๋งมาก และในภาค Unity ของ Assassin's Creed มันคือภาคแรกที่มี co-op เลยก็ว่าได้ ผมว้าวกับมันมาก และมันทำให้รู้สึกเบียวที่จะได้ร่วมมือกับเพื่อนในการลอบสังหารศัตรู อารมณ์มันประมาณนั้นเลยครับ มันจะรู้สึกเท่โคตรเวลาเราเข้าพร้อมกัน แบ่งกันคนละตัวซ้ายขวา เนี่ยเท่จัด นั่นแหละครับ วันแรกพวกผมก็ไปลงโหมดออนไลน์กันก่อนเลย แล้ว Legend Mode เป็นยังไง Legend เป็นเกมแนว Looter Shooter แต่แทนที่จะใช้อาวุธปืน แต่จะได้รับเป็นดาบและไอเทมต่างๆแทน วัฏจักรของเกมมันก็ง่ายๆเลยครับ คือการเล่นภารกิจซ้ำๆ ในระดับความยากที่แตกต่างกัน เพื่อ level up และเก็บสะสมอุปกรณ์ที่ดีขึ้น เมื่อได้ของที่ดีขึ้น เราจะต้องทำสิ่งนี้ซ้ำอีกครั้ง และถ้าคุณเบื่อกับเกมที่ต้องมานั่งทำภารกิจซ้ำๆอะไรแบบนี้ มีแค่ภารกิจเพิ่มเติมประจำวัน และเงื่อนไขภารกิจในรูปแบบต่างๆ ให้ได้ทำเพิ่มเติม เก็บสะสมอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ๆ ที่ดีขึ้น เพื่อให้ตัวละครของคุณนั้นเก่งขึ้น ถ้าหากคุณจะบอกว่าเกมฟาร์มอีกแล้ว คุณอาจจะไม่สนุก Ghost of Tsushima Legend จะไม่ใช่เกมสำหรับคุณ และผมขอยอมรับเลยว่า ตอนที่ผมเปิดเกมนี้มาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ มันก็ทำให้ผมรู้สึกคลับคล้ายคลับคาเหมือนกับเกมที่เคยเล่นมาก่อนอย่าง Marvel Avengers ที่เป็นเกม live service ที่คว่ำไปและปิดตัวไปแล้วไม่ขายแล้วด้วย ซึ่งมันคล้ายกันด้านไหน มันก็คล้ายๆกันในด้านการพัฒนาตัวละครนี่แหละ การลงไปฟาร์มหาเกียร์ต่างๆ ฟาร์มเลเวล อัพ skill จะว่าไปอย่างนั้นครับ ผมก็ใช้เวลาไปกับ Marvel Avengers ไปกว่า หนึ่งร้อย กว่าชั่วโมง มันเป็นเกมที่มีความสนุกอยู่แหละ แต่ถ้าหากคุณมีเพื่อน แต่ถ้าไม่มีเพื่อนแล้วก็ หรือไปคนเดียวไปกับ เอ ไอ มันอาจจะทำให้รู้สึกเบื่อหรือเป็นยานอนหลับเลยก็ว่าได้ แต่อย่างไรก็ตาม มันก็แค่ความรู้สึกที่คล้ายกัน แต่เกมมันก็คนละธีมกันอยู่ดี พูดมาซะยาวละ ผมเกือบลืมไปว่าผมกำลังทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรอยู่ Ghost of Tsushima เริ่มต้นด้วยการทำให้คุณคุ้นเคยกับคลาสทั้งหมดของมัน ดังนั้นผมก็จะทำแบบเดียวกัน ในตัวละครของ Legend นั้นได้หยิบการสร้างตัวละครโดยมียุทโธปกรณ์และแอนิเมชันการเคลื่อนไหว หรือแม้กระทั่งตัวโมเดลเองก็เป็นของกินจากเกมหลัก แต่มันก็ขึ้นอยู่กับคลาสที่คุณเลือก ในแต่ละคลาสตัวละครจะมี skill และท่าไม้ตายที่เป็นของตัวเอง ทุกอย่างที่คลาสสามารถใช้ประโยชน์ได้ มันจะช่วยให้ตัวละครนั้นมีบทบาทเฉพาะตน พร้อมกับการปรับแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณได้มากขึ้น มาเริ่มกันที่ซามูไรครับ ซามูไรเป็นคลาสที่ครบเครื่องที่สุดในบรรดาคลาสทั้งสี่สายอาชีพ และมีโอกาสสูงที่จะรอดจากการดวลด้วยดาบคาตานะที่เน้นโจมตีระยะประชิดเพียงเล่มเดียว หากมี master คาตานะใช้เป็นอาวุธหลักที่จะดึงศักยภาพสูงสุดของกระบวนท่าธาตุทั้งสี่ สามารถต่อกรกับศัตรูได้ทุกประเภทเพียงลำพัง หากผู้เล่นที่เล่นเป็นซามูไรเก่งๆต้องลับคมปัดป้องให้เชี่ยวชาญ จากการเรียนรู้รูปแบบการโจมตีของศัตรูทุกประเภทว่าต้องรับมืออย่างไร ต้องรู้ทันลูกไม้ของศัตรู อย่างคำสอนของท่านลุงชิมุระว่าเอาไว้ว่า การใช้ดาบให้แตกฉานนั้น ต้องควบคุมอารมณ์ของตนเองให้เป็น และเมื่อศัตรูมาถึง ถึงแม้มันจะใช้วิธีอะไรก็แล้วแต่ ลูกไม้สกปรกทุกอย่างที่มันมี ซึ่งมันก็ใช้หมด ลุงก็บอกเราเสมอว่า หลอกล่อให้ติดกับสวนกลับทันควันให้ มาดูในส่วนด้านของ skill ของซามูไร skill แรกจะเป็นการดูดเลือดจากศัตรูอย่างต่อเนื่อง และ skill ที่สองคือดาบระเบิดที่เป็นการเพิ่มพลังให้กับการฟาดดาบของซามูไร บางครั้งการฟาดยังทำให้ศัตรูชะงัก แถมระเบิดใส่ศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆได้ ในส่วนท่าไม้ตายของซามูไรนั้นมีชื่อว่าฮาชิมัง Fury ซึ่งจะโจมตีศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้ๆ สาม ครั้งด้วยความเร็วที่แทบมองไม่ทัน สามารถอัปเกรดสูงสุดได้ ห้า ครั้ง จาก perk ฮาชิมัง Frenzy กว่าจะอัพได้ก็ต้องมีเลเวลที่สูงระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่เยอะมาก ซึ่งมันจะช่วยสร้างความเสียหายได้มากขึ้นจาก สาม ก็กลายเป็น ห้า แต่ก็ไม่เจ๋งหรือเป็นเอกลักษณ์มากนัก แถมแม่งก็ยังเก๊กท่าสลัดเลือดออกจากดาบหลังสังหารศัตรูเสร็จอีกต่างหาก เพราะหลายครั้งที่ผู้เล่นซามูไรจะชอบเจ็บตัวฟรีๆจากการเก๊กท่าสลัดเลือดออกจากดาบนี่แหละ เมื่อเอาเข้าจริงซามูไรเป็นสายอาชีพที่เล่นได้ไม่ยากและไม่ง่ายเกินไป หากในเนื้อเรื่องหลักของจินซาไคชอบเล่นแบบบุกตะลุยประจันซึ่งซึ่งหน้าซามูไรนี่แหละตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ไอ้ มาได้ถูกจังหวะจริงๆ คลาสที่สองครับเป็น Assassin หรือมือสังหาร สายอาชีพนี้เป็นขั้วตรงข้ามของซามูไรเลยก็ว่าได้ ที่ซามูไรจะเป็นการต่อสู้แบบประจันหน้า ต่อสู้ด้วยเกียรติและบุกซึ่งซึ่งหน้า แต่กับวิธีการของเหล่า Assassin นั้นจะเน้นไปในการโจมตีแบบลอบสังหารศัตรูตั้งแต่ขนาดระดับล่างๆ ไปจนถึงระดับโอนิเพียงครั้งเดียว ซึ่งการลอบสังหารของ Assassin นั้นจะทำได้เร็วและเงียบเชียบกว่าทุกๆสาย บวกกับการหายตัวเข้าออกทำให้ศัตรูตรวจจับไม่ได้ ในส่วนของ skill นั้นจะมีการหายตัวที่จะล่องหนไปในทันที แถมยังทิ้งระเบิดพิษให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณใกล้เคียงติดสถานะเป็นพิษ กับ skill อีกอย่างคือหายตัวแบบกลุ่ม ที่จะทำให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดที่อยู่รอบตัว Assassin หายตัวไปด้วย ซึ่งมันมีประโยชน์มากๆ ทั้งในด้านลอบสังหารและการหลบหนี แต่กว่าจะได้หายตัวแบบกลุ่ม คุณก็ต้องมีเลเวลที่สูงสักนิดอีกเช่นกัน และนี่เป็นคลาสแรกที่พี่ต้นอยากเล่นเลยก็ว่าได้ และเมื่อในยามคับขันล้มกลางตีน skill Assassin นี่แหละสามารถหายตัวเข้าไปดึงเพื่อนร่วมทีมลุกขึ้นมาได้ และหลบหนีไปตั้งหลักให้พ้นจากสถานการณ์ที่ย่ำแย่หรือวิกฤต ในส่วนท่าไม้ตายของ Assassin นั้นมีความคล้ายกับซามูไรแต่ต่างกันคือสามารถเลือกโจมตีศัตรูได้ ผลจาก perk Shadow Storm สามารถโจมตีสูงสุดได้ ห้า ครั้ง ซึ่งก็ต้องมีเลเวลอีกแหละ ซึ่งความแรงของ damage นั้นมันก็ขึ้นอยู่กับค่าพลังสถานะและอุปกรณ์ที่ตั้งไว้ของ Assassin ที่พิเศษเลยที่ทำให้ Assassin นั้นมีความเท่ ก็คือสามารถใช้ท่าไม้ตายในขณะที่เท้าไม่แตะพื้นได้ แค่นี้มันก็มากพอที่จะสร้างสถานการณ์ให้ปั่นป่วนต่อศัตรู เพราะความตายนั้นคือสิ่งที่แน่นอน และไม่อาจเตรียมใจได้ทัน ว้าว คลาสที่สาม พรานป่า หรือ Hunter สายอาชีพนี้จะเก่งสุดไม่มีใครเทียบได้เลยในการใช้ธนูโจมตีระยะไกลด้วยลูกธนูไม่ว่าจะเป็นธนูสั้น ธนูใหญ่ ยาว หากผู้เล่นเก่งในด้านการคำนวณ projectile การย้อยตกของลูกธนูพุ่งเข้าสู่หัวศัตรูอย่างแม่นยำ เพียงเท่านี้ทุกอย่างในโลกนี้ก็เป็น sniper ได้ ถ้าใจคุณแน่พอ ศัตรูไม่ว่าใครหน้าไหนก็ไม่อาจผ่านพ้นฝนห่าธนูพร้อมเจาะกะโหลกเพียงนัดเดียวได้ อะไรวะเนี่ย หรือฝ่าทะลวงเข้าไปได้หากไม่ได้อยู่ในสายตาของนักรบปีศาจสายอาชีพนี้ skill แรกของ Hunter นั้นจะเป็นการยิงลูกธนูที่ทำให้ศัตรูมึนงงและ skill ที่สองจะเป็นลูกธนูระเบิดไฟเพื่อทำให้ศัตรูชะงักและเกิดไฟไหม้ในส่วนท่าไม้ตายนั้นก็คือดวงตาแห่งอุจิสึเนะที่จะทำให้ผู้เล่นยิงหัวฟรีสามเป้าสูงสุดห้าเป้าด้วย perk All Seeing Eye ซึ่งก็ต้องอัพเลเวลอีกอยู่ดีแหละ จากเนื้อเรื่องหลักของจินซาไคถ้าคุณยังยิงธนูไม่สะใจพอโหมด Legend ตัวนี้ความสามารถชะลอเวลายิงลูกธนูของจินซาไคนั้นเป็นอันต้องชิดซ้ายแต่ทดแทนด้วยความเวอร์วังระดับ Legend มันเวอร์วังยังไงคุณเล่นไปคุณก็รู้เองแต่ต้องพึงระวังเรื่องการบริหารใช้ลูกธนูให้ดีโดยขอแนะนำ perk Resupply ที่จะใช้พลังใจหนึ่งแต้มในการเติมลูกธนูกลับคืนมาอย่าลืมว่าคุณไม่ใช่ซามูไรหรือมือสังหารที่จะเข้าไปบวกแนวหน้าการไม่มีลูกธนูในซองนั้นคือพิษสงร้ายของสายอาชีพนี้มันแทบจะไร้ค่าในทันทีถ้าไม่มีลูกธนูหรือควรจะใส่สถานะเสริมลงไปในอุปกรณ์ที่จะพอต่อกรในระยะประชิดได้ในระดับหนึ่งหรือการพึ่งพาอาวุธนักรบปีศาจอ๋อมันก็ใช้ดาบได้แหละเหมือนอาชีพอื่นๆแต่ธนูมันเก่งกว่า เรามาถึงในคลาสสุดท้ายครับเป็นโรนินโรนินเป็น class support หรือหมอนั่นเองและมี skill แรกคือเรียกสุนัขวิญญาณที่จะโจมตีและเบี่ยงเบนความสนใจศัตรูได้แต่ก็นะ ผมก็รู้สึกว่าสุนัขของโรนินนั้นมันง่อยกว่าสุนัขศัตรูเสียอีกกว่าจะเข้าโจมตีศัตรูได้และยังเลือกเป้าหมายเพียงตัวเดียวก็หมดเวลาแล้วกลับไป cooldown แล้วแต่ถ้าหากศัตรูเป็นสัตว์เหมือนกันมันแทบจะไม่โจมตีเลยแต่มันก็ยังพอมีประโยชน์อยู่บ้างถ้าหากมีเครื่องประดับที่มีคุณสมบัติที่เปลี่ยนมากลายเป็นหมีพิทักษ์และคุณสมบัติสัตว์ฟื้นฟูแต่กว่าจะได้มันนั้นค่อนข้างใช้เวลานานและค่อนข้างใช้ยากถ้าจะหิวเลือดเพราะธรรมชาติของสัตว์นั้นมันอยู่ไม่นิ่งเมื่อปลดล็อกซื้อ skill ที่สองได้ผมก็เลือกใช้สุนัขวิญญาณไปเลยเพราะ skill ที่สองนั้นมันดูมีประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมมากกว่า skill นี้จะเป็นการโยนกระถางธูปลงเพื่อสร้างพื้นที่รักษาเล็กๆให้กับเพื่อนที่อยู่บริเวณใกล้ๆตัวกับโรนินมันค่อนข้างที่มีประโยชน์เลยละในหลายๆโอกาสในส่วนท่าไม้ตายของโรนินนั้นจะเป็นการชุบชีวิตทุกๆคนที่ล้มลงและฮิวเลือดให้เพื่อนๆในทีมเป็นระยะเวลาแปดวินาทีและผมจะไม่บอกว่าท่าไม้ตายนี้มันสำคัญและดีแค่ไหนถ้าเทียบกับตัวอื่นแต่มันคือท่าที่เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้เพื่อนๆของคุณนั้นลุกขึ้นมาสู้รบได้อีกครั้งไม่ว่าจะล้มหมดสภาพอยู่แห่งหนใดก็ตามแล้วท่าไม้ตายอื่นๆของโรนินล่ะในส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์มากนักถ้าคุณถามผมอีกอันมันก็แค่ผลักศัตรูรอบๆให้กระเด็นออกไปซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้มี damage ด้วยซ้ำส่วนอันที่สองก็เป็นการจุดไฟเผาศัตรูที่อยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีมอันนี้พอมีประโยชน์ขึ้นมานิดนึง มีประโยชน์ครับมีประโยชน์ ใช่มีประโยชน์ ถึงแม้ว่าผมจะดูไม่สนใจ skill อื่นของโรนินสักเท่าไหร่ แต่นี่คือสิ่งที่ผมต้องขอชมใน Legend ทุกๆคลาสที่มีท่าไม้ตายที่หลากหลาย และยังช่วยให้ปรับแต่งได้ตามสไตล์การเล่นของผู้เล่นแต่ละคน การปรับแต่งทักษะ skill ของแต่ละคลาสเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ผมกลับมาเล่นวนอยู่เรื่อยๆ และนี่ผมยังไม่ได้พูดถึงอุปกรณ์และอาวุธนักรบปีศาจที่ตัวละครคุณจะได้รับเมื่อทำภารกิจจบ คุณจะได้รับดาบและอาวุธนักรบปีศาจและเครื่องรางที่มาพร้อมกับโบนัสแบบ passive ติดตัว ที่มีค่า status และทุกไอเทมเหล่านี้นอกจากจะเป็นของตกแต่ง จะมีตัวเลขระดับระบุแล้ว เป้าหมายของเกมคือ ต้องหาของที่มีระดับค่าพลังที่สูงสุดอยู่เสมอ เพราะระดับรวมของไอเทมเหล่านี้จะกำหนดค่าพลังของตัวละครคุณ ยิ่งระดับค่าพลังสูงขึ้น ของรางวัลนี้จะถูกสุ่ม เพราะมันจะถูกแทนที่ด้วยอุปกรณ์ชิ้นใหม่ๆ มาเรื่อยๆ หลังจากเสร็จภารกิจตามระดับ อย่างไรก็ตามครับ นี่ก็หมายความว่าช่วงต้นเกมนั้นนับเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการทดสอบสไตล์การเล่น และทดสอบอุปกรณ์แต่ละประเภทต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ดาบในโหมดนี้จะเป็นการนำกระบวนท่ามาจากแคมเปญหลักทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่าวายุ ศิลาวารี และจันทรา กระบวนท่าทั้งหมดนี้จะถูกแยกเป็นดาบแต่ละเล่ม ในบางครั้งคุณก็อาจจะเจอเล่มหนึ่งที่มีสองท่าที่เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติมของดาบเล่มนั้น แต่อย่างไรก็ตามเมื่อเวลานั้นมาถึง คุณก็ต้องเลือกเล่มโปรดของคุณอยู่ดี ทั้งนี้ทั้งนั้นครับดาบเหล่านี้ก็เหมือนกับอุปกรณ์อื่นๆ ที่คุณจะได้รับมาพร้อมกับคุณสมบัติสุ่มเพื่อให้เกมนั้นสมดุล บางดาบอาจมาพร้อมความสามารถที่โจมตีติดไฟ ติดพิษ และดาบจุดไฟ วิถีแห่งเพลิง หรือแม้กระทั่งเพิ่มช่วงเวลาการปัดป้องสมบูรณ์ สวนกลับคมขวัญจากการ parry จะทำให้ศัตรูรอบๆนั้นโดน damage ไปด้วย ซึ่งกระบวนท่าที่ผมชอบจากเกมหลักก็คือท่าวาลี มันเป็นการโจมตีอย่างรวดเร็วหลังจากการตีหนักครั้งแรก มันเป็นท่าที่โคตรเท่ผมติดใจกระบวนท่านี้ตั้งแต่นั้นมา แต่หากมีท่าศิลาติดมาด้วยก็เพียงพอแล้ว มีสองท่านี้ก็อุ่นใจ แต่เมื่อตอนใกล้จบของ Legend เมื่อผมได้ดาบสวนกลับต่อเนื่อง เป็นดาบคาตานะท่าวาลีที่สวนกลับได้ถึงสามครั้งติด เป็นอาวุธทองเล่มแรกเลยมั้งที่ผมได้มา แต่อย่างไรก็ตามครับ อาวุธทองของเกมนี้ ผมยังได้ไม่ครบทุกเล่ม ผมได้เพียงแค่สามเล่มเท่านั้น และอีกเล่มผมคิดว่ามันพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ คงเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Master Katana ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่มีทุกกระบวนท่าแบบเดียวกันกับเกมหลัก แต่มันจะมีคุณสมบัติเพิ่มมาอีก ถือว่าดีเลยนะครับ แต่ก็นะ ผมก็มีอยู่แค่นั้นนะนอกนั้นก็โคตรจะเกลือเลยครับ ไม่มีทองสักอัน มีแต่คำสาป
โอ้โอ้โหทองอันเดียวแล้วเป็นระเบิดควันราคาหนึ่งแม่งสามหัวควยเถอะ
เกลือไหมล่ะ บอกแล้วมาเกลือชิบหาย
ระยำ
และเมื่อคุณมาถึงช่วงท้ายเกมที่ค่าพลังเริ่มสูง รางวัล ไอเทมที่จะได้รับ มันก็อาจจะมีสักชิ้นแหละที่ถูกใจคนจริงๆก็ได้ และเมื่อถึงระดับที่สูงพอ คุณจะสามารถปรับแต่งจูนคุณสมบัติไอเทมเหล่านี้เพื่อให้ตรงกับสไตล์การเล่นของคุณได้ ซึ่งเมื่อถึงระดับนั้นเกมจะมีไอเทมอีกประเภทหนึ่งที่มีชื่อเรียกว่า ไอเทมคำสาปที่ให้ผู้เล่นต้องสวมใส่ไปเล่นเพื่อชำระล้างตามเงื่อนไขที่กำหนดเพื่อแลกตั๋วความชำนาญไว้สำหรับปรับจูนไอเทมต่างๆหรือแม้กระทั่งข้ามภารกิจความชำนาญได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับผมก็เกือบลืมพูดไปเลยว่าการจะเปลี่ยนคุณสมบัติหรือค่าพลังต่างๆไอเทมได้คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้ซึ่งค่าเงินพวกนี้จะได้รับหลังจบภารกิจเช่นกันมากน้อยอยู่ที่ระดับความยากและโบนัสที่ทำ พวกคุณคงนึกภาพออกใช่ไหมล่ะครับว่าการสุ่มเปลี่ยนค่าต่างๆสำหรับอุปกรณ์เหล่านี้ก็ดูมีเยอะพอสมควรและใช้เงินต่างๆการที่จะได้อุปกรณ์หรือไอเทมใหม่ๆนั้นมันง่ายจนไม่น่ารำคาญเลยและการที่ได้ใช้อุปกรณ์ที่เราไปนั่งเล่นทุ่มเทเวลาให้กับมันนั้นมันก็เป็นความรู้สึกที่ดี และอีกอย่างที่ผมพบในโหมดนี้ซึ่งตัวเกมหลักจินเราไม่มีใช้คือ กระเป๋าระเบิดมันโคตรจะเจ๋งและมีประโยชน์มากๆดูสิครับ มันเป็นระเบิดสะเทือนที่โยนสนุกเอามากๆแต่ในตัวเกมหลักนั้นจินเราจะมีแค่ระเบิดดินดำที่มีความรุนแรงนอกจากจะมีกระเป๋าระเบิดแล้วยังมีกระเป๋ายาเพื่อรักษาเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยที่จะโยนเหมือนระเบิดทั่วไปเลยแต่มันจะเพิ่มพลังชีวิตให้กับเพื่อนๆและมี damage กับศัตรูในเวลาเดียวกันมันเป็นระบบที่สนุกมากที่เราจะได้ทดลองหาวิธีใช้ไอเทมต่างๆปรับเปลี่ยนค่านั่นนี่ตามที่เราอยากเล่นและภารกิจต่างๆก็ยอดเยี่ยมมากที่ให้เรานักรบปีศาจต่อสู้ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ กูอ้วกแตก กูโดนตี ในส่วนของโหมดการเล่นนั้นมีอยู่สี่โหมดด้วยกัน ในโหมดแรกจะเป็นโหมดภารกิจเนื้อเรื่องเป็นเนื้อหาหลักของ Legend ที่ต้องเล่นซ้ำบทเนื้อเรื่องจำนวนเก้าบทจนกว่าคนจะมีค่าพลังที่สูงพอที่จะรับมือกับภารกิจสุดท้ายได้ ในส่วนที่สองเป็นโหมดเอาชีวิตรอดที่มีหกแผนที่ที่ต้องเล่นไล่ระดับเพื่อที่จะได้รับไอเทมที่มีค่าพลังสูงสุดเหมือนกัน ส่วนโหมดที่สามจะเป็นโหมดชิงชัย ชิงชัยเป็นโหมดผู้เล่นที่แข่งกันเองแบ่งเป็นฝั่งละสองคนฝั่งไหนถึงจุดหมายก่อนก็ชนะ และภารกิจสุดท้ายที่ผมพูดถึงบ่อยสุดนั่นก็คือ Tale of Iyo เรื่องเล่าของ Iyo นั่นเอง ซึ่งเป็นเรทที่แบ่งออกเป็นสามบทแต่ผมจะพูดถึงมันในภายหลังเราจะย้อนไปภารกิจเนื้อเรื่องก่อน โหมดเนื้อเรื่องนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาเป็นอย่างดีแม้ว่ามันจะไม่ใช่สิ่งที่แตกต่างจากสิ่งที่เราทำในเกมหลักมากมายนัก ในโหมดเนื้อเรื่อง Legend จะมีเกียวเซนที่เป็นคนคอยเล่าให้เราฟังในแต่ละบทการที่ได้เป็นตำนานนักรบต่อสู้ปัดเป่าวิญญาณร้ายมันก็ยังเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมบทแต่ละบทจะแบ่งออกเป็นสามส่วนซึ่งแยกกันด้วยประตูโทริอิเพื่อที่จะโหลดในส่วนถัดไปและพอให้ผู้เล่นได้พักหายใจหายคอสักหน่อยก่อนจะลุยต่อในส่วนถัดไป ซึ่งในแต่ละบทผู้เล่นจะได้รับมอบหมายคำขอให้ฆ่าศัตรูกลุ่มกลุ่มหนึ่งค้นหาสิ่งของบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในระดับนั้นหรือช่วยปล่อย เอ็น พี ซี ที่ถูกจับเป็นเชลยอย่างไรก็ตามครับแต่ละภารกิจนั้นมีภารกิจเสริมเพิ่มเติมให้ทำเช่นหาคัมภีร์หาหีบสมบัติลับจะถูกวางไว้ในส่วนหนึ่งของบทหากคุณกับเพื่อนทั้งสองคนเห็นพ้องต้องกันที่อยากจะเปิดมันแล้วก็คุณจะได้พบกับเหล่าศัตรูที่ระดับสูงออกมาหลายตัวต้อนรับคุณอย่างอบอุ่นและคุณกับเพื่อนจะต้องร่วมด้วยช่วยกันเพื่อเอาชนะพวกโอนิเหล่านี้และรอลุ้นรางวัลในตอนท้ายอันหอมหวาน ฮึม หรือเปล่านะ ไม่มีสีทองสักอัน ในส่วนการหาภารกิจเสริมเหล่านี้ก็ไม่ยากตัวเกมจะขึ้นบอกเราเองว่าในส่วนของบทนี้มีให้เก็บหรือเปล่าถ้าไม่มีเกมก็จะไม่ขึ้นบอกถ้าหากมีเกมก็จะขึ้นบอกว่าให้เก็บเลยแต่จะถูกซ่อนอยู่ในส่วนต่างๆบ้างก็เดินเจอแบบง่ายๆบ้างก็อาจจะซ่อนดีมากๆหาแทบไม่เจอวิ่งวนหาอยู่นานแต่รางวัลในท้ายที่สุดก็คุ้มค่าเหมือนกับเป็นการวิ่งหาล่าสมบัติที่สนุกสนาน และระบบใหม่ระบบหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเพราะมันกระตุ้นให้เราต้องร่วมมือกันศัตรูจะมีพลังธาตุต่างๆ buff ติดตัวเมื่อเจอพวกมันแล้วก็ดาบเพียวๆจะตีแทบไม่เข้าเลยฉะนั้นจึงต้องปรับจูนธาตุต่างๆให้เข้ากับศัตรูอย่างตะวันสีส้มลมสีเขียว และจันทราสีฟ้าแม้ว่าพวกมันจะไม่ได้รับ buff damage พลังโจมตีแต่พวกมันจะได้รับ buff การป้องกันแทนทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะสามารถหาพลังธาตุต่างๆปรับจูนได้ที่สารเล็กๆซึ่งจะเพิ่มพลังให้กับคาตานะของเราด้วยธาตุนั้นเพื่อการโจมตีศัตรูด้วยธาตุที่ตรงกันและทำให้การปรับจูนของศัตรูนั้นเป็นโมฆะและธนูวิญญาณที่มีอยู่ในบางภารกิจจะช่วยลบการปรับจูนธาตุจากศัตรูได้เช่นหากผู้เล่นทั้งสองสามารถยิงพวกมันได้ในเวลาเดียวกัน buff ศัตรูที่มีพลังธาตุนั้นจะถูกลบออกไปแถมการปรับจูนยังถูกนำมาใช้ในด้านการออกแบบระดับของเกมอีกด้วยจะเห็นได้ว่ามีแพลตฟอร์มขนาดเล็กๆปรากฏขึ้นเฉพาะสำหรับผู้ที่ถือดาบที่ปรับจูนธาตุซึ่งหมายความว่าผู้เล่นคนหนึ่งจะต้องถือดาบยืนบนแท่นแพลตฟอร์มไว้ให้เพื่อนได้ไปก่อนองค์ประกอบสิ่งเล็กๆเหล่านี้ไม่ได้เปลี่ยนเกมแต่อย่างใดแต่มันจะช่วยสร้าง choke point ในการร่วมมือกันแบบ Tried and True ที่น่าสนใจ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ stealth หรือการลอบสังหารกันบ้างเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น่าพอใจที่สุดที่ตรงคำแบบไม่อ้อมไล่ให้ไปฟาร์มเวลลอบสังหารก็คือลอบสังหารจิ้มทีเดียวก็คือลงไปนอนกองกับพื้นและอย่างที่เราได้จินตนาการกันไว้ว่าจะเป็นยังไงถ้าหากเกมแบบนี้มีเพื่อน มันจะได้ซีนเท่ๆและเจ๋งขนาดไหนและเกมยังจัดโอกาสมากมายให้ได้ใช้สำหรับการ stealth ลอบโจมตีหากคุณทั้งคู่สามารถพูดคุยประสานงานกันได้ตั้งแต่เริ่มมันจะออกมาเจ๋งสุดๆและเป็นที่น่าพอใจมาก แต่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 ในเกมหลักเราจะได้เห็นจิน สามารถจิ้มทีเดียวและศัตรูก็ลงไปนอนได้ แต่กับในโหมด Legend ศัตรูปกติ พวกระดับล่างๆ กีกี้ การลอบจิ้มพวกมันจะตายได้เพียงครั้งเดียว แต่หากศัตรูพวกมันมีระดับที่สูง ใส่เกราะหนาตัวใหญ่แบกอาวุธหนัก ตัวเกมจะแทนที่คำว่าลอบฆ่าด้วยคำว่าโจมตีถึงตาย และยังสามารถโจมตี stack ติดต่อกันได้ จะสองครั้งสามครั้งก็ได้แล้วแต่ การโจมตีนี้จะเป็นเพียงการตัดเลือดพวกมัน เพื่อให้ผู้เล่นได้จัดการรับมือกับสถานการณ์วิบัติได้ง่ายขึ้นหากคุณกับเพื่อนจะลุมแทงตัวเดียวกัน มันก็อาจจะตายก็ได้ แทนที่จะเป็นการฟันเรื่อยๆ ก็ smoke จิ้มก็ได้เช่นกัน ทำ damage ได้เยอะด้วย แต่ถ้าหากคุณเล่นตัวละคร Assassin จะมี skill ลอบสังหารเพิ่มขึ้นมาอีกก็คือ Critical Strike แต่มันก็ต้องจ่ายด้วยพลังใจ เพื่อแลกกับโบนัสที่เพิ่มขึ้นในการลอบสังหาร แต่ถึงอย่างนั้นพวกระดับสูงๆ ก็ไม่ตายอยู่ดี เพราะพวกมันเลือดเยอะโคตรๆหรืออาจจะตายก็ได้ถ้าหากบิวมาดีแต่ก็อาจจะรู้สึกตลกแปลกๆในระยะแรกว่าทำไมการลอบสังหารมันไม่ทีเดียวตาย ก็ อ่า สู้กับผีอะเนาะ
刃を合わせる前からクロードは勝利を悟っていた。
อย่างไรก็ตามครับ การลอบสังหารก็ยังคงรู้สึกเป็นที่น่าพอใจที่มันยังมีให้ได้ใช้ และเป็นประโยชน์มากในการเล่นแต่ละรอบ เมื่อพูดถึงศัตรูที่ระดับสูงระดับบอส มันคือความยากลำบากในช่วงหลังของเกมเลยจะมีศัตรูที่โจมตีแรงมากขึ้น มีพลังชีวิตมากขึ้น และผมบอกได้เลยว่าโหมด Legend นั้นอาจจะยากกว่าเกมหลักในบางครั้ง ศัตรูจะมีท่าโจมตีที่หลบยาก เนื่องจากโหมดนี้จะหยิบยกองค์ประกอบเหนือธรรมชาติมาใช้ และตัวผู้เล่นที่ถูกตัดทอนการเคลื่อนไหวและอุปกรณ์การต่อสู้ที่เพิ่มความลำบากเมื่อเปรียบเทียบกับคลังแสงของจินในเกมหลัก ถ้าหากคุณถามผมว่าทำไมเกมถึงทำเช่นนั้น ผมมองว่านั่นมันคือสิ่งที่จะชูในแง่มุมของการเป็นทีมได้โดดเด่นขึ้น และสิ่งนี้จะชัดเจนที่สุดในโหมดอื่นๆ อย่างโหมดเอาชีวิตรอด คือผู้เล่นทั้งสี่จะต้องควบคุมจุดต่างๆ ต่อสู้กับศัตรูที่มาเป็น wave ที่เพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆ นอกจากนี้การฆ่าศัตรูจะได้คะแนน ซึ่งคะแนนเหล่านี้จะสามารถเอาไปใช้ซื้อสิ่งพิเศษสำหรับทีม เช่น จุดไฟ เติมของ เรียกสัตว์ เพิ่มเลือด เมื่อซื้อของไปแล้วจะต้องรอรีกลับมาให้ซื้อใหม่ทุกๆสาม wave พื้นที่ก็เช่นกัน ถ้าหากเสียพื้นที่ไปจะมีบทลงโทษโดยการตัดหลอดเลือดพลังชีวิตของผู้เล่น และจะกลับมาหลังจากผ่านไปสาม wave เมื่อเข้าสู่ wave ท้ายๆ คุณต้องเตรียมให้พร้อมสำหรับ fight นี้
ซื้อปะ บอสสุดท้ายละ
ยกระดับไปอีกกับความยากระดับ Nightmare หรือฝันร้าย โดยจะเป็นความท้าทายอย่างแท้จริง ถ้าจะให้ผมพูด คุณจะได้เห็นเพื่อนร่วมทีมล้มกันเป็นว่าเล่น แทบจะเป็นปกติ แต่สุดท้ายในที่สุด หากผ่านมันไม่ได้สำเร็จ คุณก็รอรับรางวัลอันทรงคุณค่าได้เลย
だが
รับศีลรับโป
新たな災いは
ขอ Master
รับ
目前にまで迫っている。
ก็คาตานะเว้ย ขอหน่อยเถอะ
ผมได้ดาบเล่มเดิมอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหได้น้ำจอกมาเพื่อ กูจะมาคารวะใคร
และเมื่อคุณเบื่อที่จะเล่นเป็นทีมแล้ว เกมยังมีโหมดการแข่งชิงชัย ที่สองทีมจะต้องต่อสู้เพื่อไปให้ถึงสุดทางก่อนทีมตรงข้าม นอกจากนี้แต่ละทีมจะต้องต่อสู้กับศัตรูระดับโอนิจะ drop ให้คะแนน และคะแนนเหล่านี้สามารถใช้ซื้อสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งส่งบอสโอนิไปปั่นป่วนฝ่ายตรงข้าม เพื่อทำการถ่วงเวลาไม่ให้ถึงเป้าหมาย มันเป็นโหมดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว หากคุณต้องการที่จะแข่งกับผู้เล่นอื่น วัดฝีมือกันว่าใครเจ๋งกว่าใคร แต่เหตุผลหลักๆ ที่คุณจะเข้าไปเล่นโหมดพวกนี้ที่ได้พูดไปในระดับสูงๆ ได้ แม้กระทั่งโหมดเนื้อเรื่องระดับความยากที่สูงขึ้น เพื่อไต่ระดับไปให้ถึง หนึ่งร้อย หลังจากปั่นไปถึงระดับ หนึ่งร้อยสิบ แล้ว คุณจะสามารถเข้าร่วมภารกิจสรุปเรื่องราวของโหมด Legend ได้ ภารกิจเหล่านี้นับเป็นคอนเทนต์ที่ดีที่สุดที่โหมด Legend มีให้เลยก็ว่าได้ แต่ละบทต้องการความเป็นทีมอย่างมาก ถ้ากดเล่นโซโล่ไป ต้องมีการเปิดไมค์สื่อสารอะผมพูดเลย หากไม่พูดสื่อสารอาจจะเล่นยากเอามากๆ ถ้าเจอคนไทยด้วยกันก็ดีไปครับ แต่ถ้าหากเจอต่างชาติและกดออกกลางเกม นี่ลำบากเลย ที่เล่นมาเท่ากับศูนย์ เท่ากับศูนย์ที่ผมหมายถึงก็คือ โหมดสุดท้ายโหมดอิโยะนะ แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นๆ ถ้าไหวก็ไปต่อได้ เพราะอะไรถึงลำบาก ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ในภารกิจของโหมดอิโยะนั้น จะมีองค์ประกอบของการใส่แพลตฟอร์มที่เป็นธาตุมา มันจะไม่แสดงผลไอคอนธาตุให้กับผู้ที่ถือ และคนที่ไม่ถือ ต้องบอกคนที่ถือ และมันยังมีแท่นให้เหยียบกันเป็นคู่ สิ่งทั้งหมดนี้มันบังคับให้ผู้เล่นต้องร่วมด้วยช่วยกัน เมื่อจะทำการกระโดดข้ามไปอีกแพลตฟอร์ม ซึ่งการเล่นในโหมดนี้มันก็เพียงพอที่จะทำให้รู้สึกคุ้มค่าแล้ว แต่การกระโดดแพลตฟอร์มนั้นมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด เกมจะมีให้คนในทีมแต่ละคนต้องทำภารกิจด้วยตนเอง เพื่อทำให้ทีมสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และคุณจะพบกับเหล่าศัตรูที่ถาโถมเข้ามาให้คุณได้ต่อสู้ นี่คือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุด ไม่รู้ว่ามันจะโหดไปไหน แต่มันก็ไม่ใช่สิ่งใหม่อะไรหรอกครับ แต่ผมต้องขอเน้นไว้ว่าการเล่นโหมด Tales of Iyo คือหนึ่งในบทที่ดีที่สุดและยาวสุดที่ผมเคยเล่นมาจากทั้งหมดของแต่ละโหมดที่ได้ว่าไป ผมจะไม่สปอยมากเกี่ยวกับการต่อสู้กับอิโยะในบทที่สาม เพราะตัวผมเองก็ยังเล่นไม่ถึง เพราะคนไม่ครบสักที สุ่มเล่นกับคนอื่นก็ดูลำบาก ออกกลางเกมมั่ง พูดไม่รู้เรื่องมั่ง เล่นยาก และผมว่านั่นคือทั้งหมดของเกมในโหมดนี้แล้ว แต่ขอบอกไว้ว่าตึงสุดๆ อย่างไรก็ตามครับ ทุกๆวันศุกร์ภารกิจฝันร้ายจะเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์ ถึงตรงนี้ใช่ว่ามันจะดีไปหมด โดยรวมเราจะเห็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของโหมด Legend ในฐานะที่เป็นคอนเทนต์เสริมของเกม มันรู้สึกเหมือนว่าเกมจะน่าสนใจและสดใหม่มาก เมื่อเราเริ่มภารกิจเนื้อเรื่องในครั้งแรก และได้ลองทดสอบ mechanic เกมกับเพื่อนๆ แต่เมื่อคุณจบ เก้า บทนั้น คุณจะติดอยู่กับการต้องเล่นซ้ำ เก้า บทนั้น แม้กระทั่งโหมดเอาชีวิตรอดหรือโหมดชิงชัย เพื่อรวบรวมไอเทมไปให้ถึงระดับสูงสุด และแน่นอนว่ามันเท่มันเจ๋ง ที่ภารกิจในเรื่องมันมีระดับความยากที่ยากขึ้น ก็คือโหมดฝันร้ายนั่นแหละ ซึ่ง ศัตรูจะถูกปรับใหม่ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ช่วยเติมให้มีอะไรได้เล่น เพื่อที่จะได้ของระดับสูง ไปสู่เป้าหมายสูงสุด บุกเรื่องเล่าของอิโยะและสู้บอสในที่สุด อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปครับ ถ้าหากคุณเบื่อกับการทำอะไรซ้ำๆในเกม เกมในโหมดนี้อาจไม่เหมาะสำหรับคุณ ถ้าหากคุณยังลังเลว่าจะซื้อ Ghost of Tsushima บน พี ซี มาเล่นดีไหม ผมคงแนะนำว่ามันเป็นเกมที่ดีครับ และคุ้มค่าแน่นอน แค่ซื้อมาเล่นเนื้อเรื่องจินซาไคก็คุ้มแล้ว มาปลุกความเบียวในตัวคุณกับ Ghost of Tsushima กันเถอะครับ แต่มันก็มีเรื่องน่าเศร้าสำหรับชาวเรา ที่ทาง Sucker Punch นั้นได้ยืนยันแล้วว่า พวกเขาเลิกทำโหมด Legend แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นครับมันก็คุ้มค่าที่จะเล่น และตอนนี้เกมก็สามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มกับเพื่อนที่เป็น PlayStation ได้ด้วย และโหมดนี้จะว่าไปเรื่องงานภาพมันก็ดูสวยงามเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นแสงสีแดงทุกๆที่สภาพแวดล้อมที่ดูสวยงาม สามารถหยุดเดินช้าๆ ชมวิวได้เลย หรือแม้กระทั่งถ่ายรูปได้ด้วย โหมดออนไลน์ก็ถ่ายรูปได้ สามารถถ่ายรูปกับเพื่อนได้ ถ้าเปิด เอาละครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ ส่วนคนที่เล่นแล้ว ลองเล่นโหมดนี้บ้างหรือยัง ถ้าเล่นแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาชมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับคนที่หลงเข้ามาก็ขอบคุณจริงๆครับ